พวกเราจะไปเที่ยวกัน ใช่เพื่อนๆใช่ ไปเที่ยววันจันทร์นะ มาขอ ว้าย มึงเนี่ยมึงถ้าตัวตบเลยนะ ถ้ามึงเนี่ยมึงถ้าตัวตบเลย ตบมากเลยนะฮ่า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  เออตบเลย ตบเลยเพื่อนเพื่อนแม่มช่วยกูด้วย ไม่ได้ไม่หลับอีก เอาไม่ไปก็ได้ โอเค เพื่อที่ตัวเองผีเวเนี่ยอืมคุยอะไรได้ไหม มึงไป มึง มึงมึงไปไปเซิร์ฟเวอร์กัน พูดอะไรมึงไม่ไปอ่ะ ตัวมึงข้างหลังมึงไหม กูไม่ได้ตาบอด มันตาบอดมันเลย ไอ้ผีเวนมันกูแน่ ผีเวนได้ผีเวน มันเดินสูม่วนสูม่วนสูม่วนนี่ สูม่วนไปกิน เป็นไหนไม่เป็นไรหรอไม่หรอวะไม่เป็นไรหรอวะ สูม่วน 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 มันหมดอีกตัว มันหมดอีกตัว ได้ได้ จูดูดบอลพวกมันดูดม้าตัวจีไปเซตมาดูดบอล